สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้นะเราจะพาเพื่อนมาเก็บมะเขือนะ แล้วเดี๋ยวจะไปทำแกงเขียวหวานขายกันนะคะเพื่อนนี่นะคะมะเขือเปราะ นี่จ้ามะเขือเปราะสดๆจากฝรั่งเศสนะคะเพื่อนนี่คือเราปลูกอยู่ที่ฝรั่งเศสทางใต้นะคะ เขต 83 980 นะคะเพื่อนนี่นะ C'est l'aubergine thaïlandaise original <laughs> original Thai authentique Thai <laughs> C'est pour faire le curry vert เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ เพื่อนขออนุญาตพูดภาษาฝรั่งเศสนิดนึงนะเผื่อมีเพื่อนฝรั่งเศสดูอยู่นะคะนะเราก็มาเก็บกันเลยค่ะเพื่อนนะ นี่ก็เดือนพฤศจิกานะคะ ช่วงนี้นะก็ยังมีอยู่นะคะ ยังมีมะเขือเปราะอยู่นะ เราก็จะ นี่ค่ะเพื่อนใบมันเยอะเราก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมนี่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  มาเก็บกันเลยค่ะ นะ เก็บแบบสดๆให้เห็นกันเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้ดูว่า จะพามาเก็บมะเขือแล้วก็มีอะไรให้เก็บอีกบ้างนะ นี่นะ ขายอาหารไทยสดๆมะเขือผักสดๆให้ลูกค้านะคะ ฝรั่งทานนะคะ นี่จ้าอ่อนๆเลยนะ มีเยอะอยู่เหมือนกันค่ะเพื่อนนะ สดๆ เก็บกันแบบสดๆ มะเขืออ่อนๆอุ้ยหล่น เขือเปราะอ่อนๆเลยค่ะเพื่อน นี่จ้า เก็บจากสวนสดๆไปทำอาหารขายสดๆฝรั่งชอบมากค่ะเพื่อนขายดิบขายดีนะ นี่นะคะ จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนเพราะว่า ใบเยอะนะ นี่จ้า ได้มะเขือแล้วเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันนะคะเพื่อนนะ มาเก็บโหระพากันต่อเลยค่ะเพื่อนนี่นะ โหระพาสดๆ เซเลบาซิลิกไตสยามควิน เนี่ย สดๆเลย หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนนะ ครบเลยนะเราก็มีนะ โหระพา มะเขือเปราะนะคะเพื่อน ช่วงนี้ช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วที่สวนเราก็ยังพอมีอยู่นะเราก็จะขายเฉพาะ ช่วงที่มีนะคะเพื่อนช่วงที่ไม่มีเราก็จะเปลี่ยนเมนูไปนะคะ เดี๋ยวหน้าหนาวเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเมนูไปนะคะเพราะว่า จะไม่มีพวกนี้พวกโหระพา นะคะแล้วก็มะเขือเปราะเดี๋ยวก็จะหมดหน้าแล้วเนาะ เราก็จะบอกกับลูกค้าเพราะว่าของเราอ่ะมันเป็นแบบ ออเทนติกเนาะเราปลูกแบบว่าปลูกผักแล้วก็ไปทำอาหารขายให้ลูกค้าไงฮะเพื่อนเนาะ สดๆลูกค้าเข้าใจค่ะนะ เราจะบอกเขาหน้าหนาวก็จะเปลี่ยนแปลงไป จากมะเขือก็ไปเป็นอย่างอื่น นี่พอใส่แล้วหอมมากค่ะเพื่อนโหระพาหอมมากเลย สวยๆเลยค่ะนะ เก็บแบบสดๆสวยๆสดๆ หอมชื่นใจมากเลยค่ะเพื่อน ไปค่ะเดี๋ยวไปเก็บอย่างอื่นอีก นี่ค่ะเพื่อนพริก หยวก ที่เอาไปใส่แกงเขียวหวานนะคะเพื่อนเราจะไปใส่ในแกงเขียวหวานนะนี่เพื่อนๆดกมากเลยนี่กิ่งนึงนี่ <laughs> นะ เด็ดเลยเด็ดเลยเอาเม็ดใหญ่ๆก่อน ตอนอันนี้ยังเม็ดไม่ค่อยใหญ่นะคะเพื่อน นี่จ้ะ ดกๆเลยค่ะเพื่อนนะ ไปใส่ในแกงเขียวหวานอร่อยค่ะ พริกพวกนี้ไม่เผ็ดนะเพื่อนๆนะฝรั่งทานได้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวปีหน้าเราจะปลูกเยอะๆเอาไว้ใส่ในแกงใส่ผัดให้ฝรั่งทานฝรั่งชอบค่ะเนี่ยนะมันจะเป็นรสชาติมันจะเป็นเหมือนพริกหยวกอาหารเพื่อนพริกปาปริก้านะ นี่จ้า ได้แล้วได้แล้วนะ เสร็จแล้วโอเคนะคะ เดี๋ยวไปเก็บ อีกนิดหน่อยนะ เพื่อนนะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะคะแล้วพรุ่งนี้นะคะไปขายของกันนะ พรุ่งนี้ตลาดนัดซันโทเปสนะคะวันเสาร์เดี๋ยว ไปกันเลย
ตี 3:30เราก็ตื่นนะคะเพื่อนเพื่อที่จะมาทำแกงนะคะเช้าของวันเสาร์นะคะก็ต้องรีบทำค่ะเพื่อนเพราะว่าช่วงนี้ขายดีมากนะทำไปจากที่บ้านเลยนะคะ จะได้มีเวลาทำอย่างอื่นเพิ่มนะคะที่ร้านเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำไปเนี่ยมันก็ไม่ทันค่ะนะคะต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็รีบทำ ไปบ้างนะคะสัก2เมนูนะคะจะได้ทัน เพราะที่ซันโทเปสขายดีมากค่ะเพื่อน เราจะไปผัดไทยแล้วก็ข้าวผัดที่ร้านนะคะ เช้ามาเราก็ต้อง รีบเตรียมของนะคะเพื่อนตื่นเช้าหน่อยอาศัยตื่นเช้าหน่อยนะคะ มะเขืออ่อนๆเลยค่ะเพื่อนนะ ผ่าแช่น้ำเกลือนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขาดำนะคะแล้วก็ เพิ่มรสชาติหวานอร่อยด้วยค่ะ นะคะ ชีวิตแม่ค้าก็แบบนี้แหละค่ะเพื่อนนะเช้ามาก็ต้องรีบร้อนนะคะ ทำให้ทันสดๆนะคะทำอาหารสดๆให้ลูกค้า ใบโหระพาที่เราเก็บมานะคะก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเพราะว่ามันมีดินนะคะเพื่อนเป็นผักปลอดสารพิษก็จริงแต่ว่ามีดินนะคะ ที่นี่มีลมแรงดินก็จะ ขี้ฝุ่นนะคะเพื่อนฟุ้งกระจายไปทั่วนะคะ จากนั้นนำมาเด็ดนะคะเราจะใช้กรรไกรนะคะเพื่อนใช้กรรไกรเล็บจะได้ไม่ดำนะคะ ล้างให้สะอาดสะเด็ดน้ำแล้วก็ใช้กรรไกรหนีบนะคะ กรรไกรหนีบไวดีค่ะเพื่อนนะ สะดวกง่ายด้วยค่ะ ใบโหระพาสดๆนี่ก็จะมีแค่ช่วงหน้าร้อนนะคะเพื่อนเดี๋ยวหนาวมากๆก็จะหมดแล้วค่ะ
Les séries, là, c'est la première saison, deuxième saison, c'est Ah, c'est bon. C'est quoi? Ah ouais, ça, là, c'est formidable, ce truc. Ouais, c'est ça. Ah ouais, mais tu dors pas de la nuit, hein.
ใส่เยอะๆหอมมากเลยนะคะ อร่อยค่ะ ฝรั่งติดใจค่ะ มาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันพืชนะคะ ปริมาณนะคะ วัตถุดิบเราจะไม่ได้เขียนไว้ให้นะคะ เพื่อนเพราะว่าอันนี้เราทำในปริมาณที่เยอะนะคะ ทำแกงขายให้ฝรั่งนะคะ ปริมาณวัตถุดิบเพื่อนๆสามารถ ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ เราจะบอกว่าพริกแกงเขียวหวานอย่าใส่เยอะนะคะเพื่อน เพราะว่าฝรั่งเขาจะเผ็ดเกินไป พริกแกงเขียวหวานจะมีรสชาติค่อนข้างเผ็ดนะคะเพื่อน นะ จากนั้นก็ตามด้วย หัวกะทิค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ กับน้ำมันสุกหอมขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยหัวกะทินะคะ ค่อยๆทยอยใส่ไปค่ะ ค่อยๆผัดไปให้แตกมันเลยนะคะ ยิ่งกะทิแตกมันเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มรสชาติอร่อยเข้มข้นได้มากเท่านั้นนะคะเพื่อน กะทิแตกมันเป็นแบบนี้นะคะ หัวกะทิเริ่มแตกมันแล้วค่ะ อย่าลืมคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ติดกระทะค่ะ จากนั้นเติมเนื้ออกไก่ เราใช้เนื้ออกไก่นะคะ รอบนี้นะ ใส่พร้อมกับใบมะกรูดนะคะ เพิ่ม ความหอมแล้วดับกลิ่นคาวให้กับเนื้อไก่นะคะ เพื่อนเนื้อสัตว์ต่างๆนะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ฝรั่งชอบมากๆนะคะ ใบมะกรูดเราก็เก็บเองนะคะ ที่ระเบียงนะคะ ปลูกเองนะคะ เก็บมาสดๆ แล้วก็นำมาใส่เลยค่ะ เราจะผัดไปจนเนื้อไก่เริ่มสุกสักนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มปรุงน้ำตาลทรายแดงนะคะ ที่นี่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาล ปึกอะค่ะ มันแพงนะคะ เราก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ปริมาณวัตถุดิบสามารถเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะเพื่อน ช่วงนี้ก็ใช้ไฟกลางๆค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ ให้เนื้อไก่เริ่มสุกสักประมาณ 80 นะคะ เริ่มใส่หางกะทิค่ะเพื่อน หางกะทิของเราก็ใช้กะทิกระป๋องนะคะ เติมน้ำเข้าไปนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ พยายามคนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะติดก้นกระทะนะคะ เราใช้กระทะใบใหญ่นะคะ ที่นี่จะมีกระทะแบบนี้นะ ตามด้วยมะเขือนะคะ มะเขือที่เรา แช่น้ำเกลือไว้นะคะเพื่อน เราจะไม่มีฝาหม้อปิดนะคะเพื่อนเคล็ดลับไม่ให้มะเขือดำก็คือต้องใส่ตอนน้ำเดือดๆนะคะน้ำแกงเดือดๆใส่ลงไปนะคะแล้วก็ต้องคอยคนให้มะเขือนะ เขา โดนน้ำแกงตลอดเวลานะคะเพื่อนคนไปแบบนี้นะคะ ต้องคอยคนเขานะคะให้ ชิ้นมะเขือค่ะโดนน้ำแกงตลอดเวลา น้ำแกงเดือดๆเนี่ยแล้วมะเขือเขาก็จะเขียวสวยนะคะน่ารับประทานค่ะ นี่นะคะสีก็จะสวยแบบนี้นะคะเพื่อนมะเขือนะคะอ่อนๆเก็บมานะคะมาแกงให้ฝรั่งทานฝรั่งติดใจเป็นอย่างมากเลยค่ะเพื่อนนะ น้ำเดือดๆแบบนี้ค่ะทำให้มะเขือเราไม่ดำ จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยพริกที่เราเก็บมานะคะพริกหยวกนะคะเป็นพริกหยวกพริกชนิดนี้ไม่เผ็ดนะคะเพื่อน หั่นแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ แกงจนกว่าพริกจะสุกนะคะค่อยๆคนไปเห็นไหมคะมะเขือจะ ไม่ดำนะคะมะเขือเราจะสวยนะคะสีจะสวย ค่อยๆคนไปนะคะคอยคนเขาไว้ไม่ให้ติดกระทะแล้วก็มะเขือก็จะสีสวยด้วยค่ะสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อน จากนั้นนะคะเราก็จะ ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะโรยหน้านะคะ แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ หอมอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ร้านกันเลยนะคะ ไปขายของกันเลยค่ะเพื่อน มาถึงร้านแล้วนะคะเช้ามาก็ ยุ่งๆหน่อยค่ะรีบผัดค่ะเพื่อนนะ รีบผัดข้าวผัดรีบผัดผัดไทยนะคะที่ร้าน ทำมาแล้ว2เมนูนะคะก็มีแกงเขียวหวานกับไก่ผัดขิงนะคะวันนี้นะที่ตลาดนัดซันโทเปสนะคะทั้งผัดทั้งทอดในเวลาเดียวกันค่ะเพื่อนรีบเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่รีบนี่คือไม่ทันเลยนะคะลูกค้ามารุมไวมากค่ะเพื่อน กระทะนี้เราก็ผัดไทยไก่นะคะ เราทำทั้งผัดไทยไก่แล้วก็ผัดไทยกุ้งนะคะวันนี้นะคะ ข้าวผัดไก่ข้าวผัดกุ้งผัดไทยไก่ผัดไทยกุ้งนะคะ ซาโมซ่าก็ทอดไปด้วยเลยนะคะทอดไปผัดไปในเวลาเดียวกันค่ะเพื่อนทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันต้องเอาให้ทันค่ะ
เอ้ ย
ขายของตลาดนัดมีแค่ช่วงเวลาแค่เช้านะคะเพื่อนเช้าไปถึงเที่ยงเราต้องรีบนะคะถ้าเราไม่รีบนี่คือไม่ทันจริงๆนะคะเพื่อนทุกอย่างนะต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะ เราก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในการขายของด้วยนะคะชีวิตแม่ค้าต่างแดนสบายหรือลำบากนะคะดูเอานะคะเพื่อน อยากได้เงินก็ต้องขยันนะคะสามีไม่รวยก็ต้องขยันค่ะ ปอเปี๊ยะก็ขึ้นมาเหลืองสวยกรอบแล้วนะคะ ที่ร้านทำ3ไส้นะคะ ปอเปี๊ยะนะคะ ไส้หมู ไส้ไก่ ไส้ผัก นะคะ วันนี้หัวแก๊สตันค่ะเพื่อนนะ เราก็จุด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 ไม่ติดสักทีนะ ไม่รู้เป็นอะไรลืมเปิดถังแก๊สหรือเปล่า ถามสามี สามีบอก ไม่ไม่ฉันเปิดแล้ว นะคะ บางทีก็มีอุปสรรคนานามั่งค่ะเพื่อน สามีก็จะมาดูแก๊สให้นะคะ ว่าเป็นยังไงมาจุดให้ คือดีหน่อยนะคะ เราก็มีสามีคอยช่วยอยู่ตลอดเวลานะคะ มีปัญหาอะไรสามีก็ช่วยค่ะ นะคะ ต้องช่วยกันนะคะ ไม่ช่วยก็ ไม่ได้นะคะ ต้องช่วยกันนะ ลูกค้าก็มาแล้วค่ะเพื่อนนะ ทำไปขายไปนะคะ ทอดไป หมดถาดก็ทอดเพิ่มขึ้น ทอดขึ้น ทอดขึ้นค่ะเพื่อนนะ ขายหมดก็ทอดขึ้น ทอดขึ้นเลยค่ะ ต้องเอาให้ทันนะคะเพื่อน หมดถาดก็รีบทอด เวลา ปอเปี๊ยะนะคะ ของทอดหน้าร้านน่ะใกล้หมดแล้วอย่างเงี้ยนะคะสำหรับแม่ค้ามือใหม่นะ ใกล้หมดนะเราดูเลยนะคะ ถ้าใกล้หมดนี่คือให้ลูกค้ายืนรอก่อนแล้วเราเอาของลงหม้อทอดก่อนนะคะเพื่อน จะได้ทันนะ เพราะลูกค้าเขายืนรอเราได้อยู่แล้ว ลูกค้าฝรั่งเขาเข้าใจนะคะ เขายืนรอนะคะ ทอดกุ้งไปด้วยนะคะเพื่อน กุ้งเราจะไม่ทอดลงในหม้อทอดนะคะ ในหม้อทอดที่ทอดปอเปี๊ยะนะคะ เราจะทอดต่างหากนะคะ หม้อกุ้งนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า แป้งอาหารเพื่อนตัวแป้งนะ เขาจะไปทำให้น้ำมันเราดำไวนะคะ เราก็เลยต้องทอดแยกนะคะ แล้วทอดแบบนี้มันจะไวนะคะ เพื่อนมันจะได้ ทอดทุกอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เสร็จพร้อมกันนะคะเพื่อน นี่เราก็ทอดกุ้งเสร็จแล้ว แล้วก็น้ำมันไปเก็บนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะ ต้องเอาไปไว้ที่ที่แบบปลอดภัยนะคะ เตาจะได้ว่างเพื่อที่จะผัดอย่างอื่นเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อน กุ้งชุบแป้งทอดก็ขายดีค่ะนะ ลูกค้าติดใจลูกค้าอร่อยนะคะ ขายดีทุกอย่างเลยค่ะที่ร้านนะ ขายดิบขายดีมากๆเลยค่ะเพื่อน ช่วงนี้แบบเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากเลย เพราะว่าลูกค้าติดใจ ลูกค้าภูมิใจก็เลยกลับมาซื้อกันบ่อยๆ เราก็ ดีใจนะคะ เพราะว่า เริ่มขายมาเกือบๆ3เดือนเองค่ะนะ ต้องมีคนช่วยค่ะเพื่อนเพราะว่าเราทำไปผัดไปทอดไปทุกอย่างนะคะขายทุกอย่างถ้าสามีไม่มาช่วยนี่คือไม่รู้เรียกใครมาช่วยนะคะ ความสะอาดต้องมาที่หนึ่งนะคะเพื่อนร้านเรานี่ความสะอาดนะคะจนฝรั่งชมนะคะฝรั่งชมบอกว่าสะอาดมากนะคะร้านนี้นะ ขายตลาดนัดก็จริงแต่ความสะอาดต้องมาที่หนึ่งค่ะรสชาติตามมาเลยนะคะ ถ้าได้อย่างนี้นะรับรองได้ลูกค้าติดใจแล้วก็ เพื่อนๆขายดีแน่นอนค่ะนะ ลูกค้ามาอีกแล้วนะคะ นะเห็นไหมคะถ้าของหมดเราก็จะให้ลูกค้ายืนรอก่อนนะแล้วก็เราจะทอดก่อนเราจะทอดของก่อนจะลงของทอดก่อนนะคะเทคนิคการขายนะคะ ลูกค้าเขาก็จะยืนรอหรือว่าให้สามีมาช่วยใส่ถุงให้ก่อนนะคะ งานเยอะต้องทำช่วยกันทำค่ะเพื่อนนะคนเดียวไม่ไหวนะคะคนเดียวไม่ทันนะคะ ทำไม่ได้นะคะ หลายอย่างค่ะเพื่อนถ้าเปิดร้านแบบของเรานี่ต้อง2คนนะคะถึงจะทันนะ ทั้งผัดทั้งทอดข้าวผัด ข้าวแกงนะคะขายทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนนะเอาให้ทัน ฝรั่งนะคะเขาเจอร้านเราเนี่ยเขาชอบมากนะเพราะว่ามันเป็นอาหารไทยแท้นะคะเพื่อน มีครบทุกอย่างนะคะเหมือนยกร้านอาหารมาอยู่ในตลาดนัดเลยนะมีทั้งของทานเล่นมีทั้ง แกงมีทั้งผัดนะคะ เมนูไทยๆนะคะ จาก ผักในสวนนะคะจากผักในสวนของเราเองฝรั่งชอบมากค่ะ วันนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ